ผู้จัดการโอบมะปรางตอบแบบนี้หลังถูกโยงปมคู่รักเสียงดีเลิกเงียบ โดนจับตาเรื่องความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่รักนักแสดงที่ชื่นชอบการร้องเพลง โอบ โอบนิธิกับมะปรางอลิสาที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปี แต่ช่วงหลังๆไร้รูปคู่ ไม่มีโมเมนต์หวานเหมือนที่เคยผ่านมาทำให้ชาวเน็ตจับโยงชื่อของทั้งคู่ไปกับข่าวลือดัง คู่รักเสียงดีเลิกอีกคู่ ซึ่งทั้งสองคนก็ยังคงเงียบไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่อย่างใด ล่าสุดแคปชั่นของหนุ่มโอบกระตุกต่อมเผือกของชาวเน็ตอีกรอบ หลังเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นว่าพี่โอบสู้ๆนะ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมาย และล่าสุดผู้จัดการของโอบมะปรางเปิดใจกับสื่อดังว่า ต้องให้ทั้งคู่เป็นคนตอบเอง แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวก และเร็วๆนี้ยังไม่ได้มีงานที่จะออก